จุ่มมันลงไป อืม อืมเท่หัวทำอยู่ข้องแล้วบัดนี้ เด็ดๆเลย สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องสู่เพจบ่าวบอยซอยถี่ครับ มื้อนี้มีเมนูมาฝากพี่น้องครับ หมูกรอบครับ โอ้ ตอนบักไงเลย ฟังเสียงฟังเสียงครับ ได้การ เดี๋ยวเรามาตำบักทั่วกินกับครับ ตำบักทั่วเผ็ดๆ กับหมูกรอบ กรอบๆหอมๆ ใส่กระเทียมจังหน่อย สามกีบ พอถือกิน ตำมันแจ่วไปเลย พอแตกๆครับ เอาในการแล้วประมาณนึงครับใส่ผงขาว แห่งความอร่อยห่อ นี่ครับหิมะลงยามหนาว คักเลยตามด้วยปลาแดกแซ่บปลาร้านัว ใส่บักนาวสดหอมดี บักเลียนบักเลียน จะหาหกหน่วย ตามด้วย บักกอก กอกหน้า
สู้ไปไกล
เออ นี่แหละ บักกอกนี่ให้รสฝาด ส้ม หวาน นำกัน ยั่วเข้ากันครับ
ว่าแก้วจากนี้
เอา คือเราบ้านี่
ตัก
ยาวครับ สวยแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว มืดพอดีพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ นัวเลิกนัวเลิกเลย เฮ้ยคักปานนี้แล้วเว้ย มาครับบัดนี้ อ่าเสียงนี้ใช่เลย เห็ดตอนเสียงยาวหน่อยนะโอ้กรอบกรอบ ยังยาวบางยังหยำไง อื้อหือ โอ้ ทางในยัง ฉ่ำๆอยู่ครับ แจ่มเลย กินเป็นตอนเลยว่าบ่าวโจ้เฮา คือแม่ค้าเขาเจ้าไงไรนี่วะ
เออ
นี่โอ
เออ้มีไล่มาให้อยู่นั่นโอ้ใจ
ย นี่แหล้วคันซื้อเพิ่นเป็นจั่งซี้แหละ เอ้ยเนี่ยแต่เฮ็ดเอาเอง อือ อือโอ้ถูกต้องได้นี่ แจ่ม เป็นเส้นเป็นเส้นเลย
อืมฉ่ำๆนี่ก็มี
ฉ่ำๆเลยครับพี่น้องผม อื้อหือ คักอีหลีว่ะ ด้วยกันด้วยกัน กรอบดีครับกรอบดี สับจากตอนเนาะ
อืม มันได้ไหลนั่นแล้ว
ตากล้องน้ำลายไหลถาแล้วครับ
เลี้ยงว่ะ
แจ่มๆเลยทีเดียวเชียวแหละ ตอนอีกตอน พูดแล้วทำเซียนเหมือนเรียนมา มาพี่น้องเสียบๆเหมือนกันครับ ฟังเสียงว่าฟังเสียงว่า เสียงนางหมูกรอบครับว่าไม่เขียวแตกเลย กดได้แล้ว ใส่กับตำถั่วเนาะ อื้อหือ เข้ากันลองซอง ผักซีเหล่า ตัดเลี่ยนมาครับ คนใดเลย
อืมกูเสืออยู่กูเสือ
เอ้ยโคตรแซ่บ เดี๋ยวเราลองแบบ ทั้งตอนเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ข้นๆเลยครับ จุ่มมันลงไป เป็นแต่ย่อยหาดดังบ่เนี่ย
บัวแล้ว
อื้อหือ ปาดตีโท ในการครับ ไม่ไก่ครับไม่ไก่ไม่ไก่ อืมเท่หัวทำอยู่ข้องละบัดนี้ เด็ดเด็ดเลย อื้อหือ โคตรสุด บ่ได้กินโดนแซ่บครับ ยาวแต่มาคงต่อ เออตำอีหยังแต่มาคั่ว มากัดหน่อย อื้อหือ เผ็ดเผ็ดสมสม ย่างนัวครับ หนังนี่กรอบดี แต่ว่าข้างในยังฉ่ำๆอยู่ดึงดึงดึงอยู่เนี่ย อื้อหือ นี่เขาว่ากรอบนอกนุ่มในของแท้ เกียงหินแต่หนังจงเนี่ยไปให้
อ๋อ
เบ้าโจนายได้ปะ
เอาหนังมันเนี่ยมันแสบมันในหนังหนัง
<laughs> คุยปกติเสียถ้าพี่สดได้บ้างเนี่ย
อืมเด็กไหล
อืม
เด็กพะโล้ไหลอืม
ยังได้เลย จากหินครับ วาซาบิอีสานเนาะ อื้อหือ อืมไม่ดิดไม่เดือดตัวละคืนดังเสย นี่นะเอาตอนนี้เบิด ฮึบ สิเข้าปากเบิดบ่คำเดียว คือสิโหดโพดดิ
ลองลองเบิ่ง หมุนเลย
อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวอื้อ ยังได้อะ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง มื้อนี้โอ้ บอกเลยว่า จังอีดี เดี๋ยวเข้ามาพอกันไหมครับผมคลิปนี้ลาพาจากพี่น้องสั้นๆนะครับไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ